รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ วันเสาร์แบบนี้นะคะ หลายคนได้พักผ่อนจากการทำงานเหน็ดเหนื่อย หลายคนกำลังคิดค่ะว่าจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างไร เดินทางไปตามวัดต่างๆ พร้อมกับเรานะคะ
ท่านผู้ชมคะพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักมือของผู้ให้นั้นย่อมอยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสมอ ใจของผู้ให้ย่อมเสียสละมากกว่าใจของผู้รับ จงเป็นผู้ให้ที่ดีและมีจิตใจสูง ไม่มีความสุขใดจะมากไปกว่าการเป็นผู้ให้ วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระครูวิทิตอัตการหรือหลวงพ่อชมเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมเพื่อรับฟังธรรมะและชมกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมและผู้ฟังรายการส่องธรรม วันนี้อาตมาภาพพระครูวิทิตการหรือว่าหลวงพ่อชม เจ้าวาดวัดโคกมะตูมตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ได้ นำสิ่งของ มา มอบให้กับญาติพี่น้อง ที่ได้รับอุทกภัย น้ำท่วมที่ตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เป็นครั้งที่สอง สิ่งที่ได้นำมาในวันนี้ก็มีผัดไทยสี่ร้อยชุดแล้วก็ ไข่ไก่ หนึ่งร้อยแปดสิบแผง น้ำดื่มหนึ่งร้อยแปดสิบโหล แล้วก็มีขนมที่ญาติพี่น้องนำมาร่วมเสริมอีก การที่มาในครั้งที่สองนี้ก็ครั้งแรกมาก็ สงสาร สงสารญาติพี่น้องก็ตั้งใจว่า จะนำสิ่งของนั้นมามอบให้อีกครั้งที่สองถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ก็มากไปด้วยน้ำใจคือความตั้งใจของอาตมาพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหา ที่มาแล้วก็ที่บริจาคมา ทุกอย่างที่ญาติพี่น้องชาว พุทธเราที่มาทำบุญกับหลวงพ่อวัดโคกมะตูมจะเป็น รายการบุญใดก็ตาม ในส่วนหนึ่งหลวงพ่อก็จะนำมาให้กับญาติพี่น้องที่ได้รับความลำบากจะเป็นอัคคีภัยหรือไฟไหม้หรือว่าน้ำท่วมหรือว่า ยากจน ไข้ติดเตียงหรือจะไปสนับสนุนการศึกษา ก็จะแบ่งปันไปในลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมแห่งบุญกุศลบุญใหญ่ในครั้งนี้ การที่เรามีน้ำใจต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะ โลกเราสังคมเราในปัจจุบันนี้ ขาด น้ำใจ ต่อกันนะส่วนใหญ่ก็จะเห็นแก่ตัวกันแต่ว่าผู้ที่ได้รับความลำบาก เรา และกลุ่มคนที่ไม่ได้รับความลำบากก็คิดที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามกำลังศรัทธา การที่เราจะช่วยเหลือกันได้เกื้อกูลกันในโลกนี้พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่าโลโกปธรรมิกาเมตตาความมีเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเพราะฉะนั้น การที่เรามีความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษยชาติ เมื่อ เพื่อนได้ เกิดแก่เจ็บตายเราได้รับความลำบากเดือดร้อน เราก็จะได้ อาศัยความปรารถนาดีความมีน้ำใจคือความเมตตานี่แหละนำสิ่งของต่างๆนั้นมามอบให้ กับญาติพี่น้องที่ได้รับ ผลกระทบจากอุทกภัยถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก แต่เราก็เฉลี่ยแบ่งปันกันเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน นะที่พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ได้ทำเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับผู้ที่ได้รับความลำบากเขาก็จะได้รับพอได้รับสิ่งของจากเราความลำบากนั้นๆก็จะ เบาลงไป น้อยลงไป และคนที่ได้รับความลำบากก็จะมีกำลังใจ มีความสุขใจยังนึกถึงยังเห็น เพื่อนเรามนุษยชาติของเรา ได้มาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ จึงขออนุโมทนาสาธุกับ ญาติโยม ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านหรือญาติโยมที่ ได้บริจาคทำบุญร่วมกับวัดโคกมะตูมมามีส่วนแห่งบุญในครั้งนี้ทุกคนในท้ายนี้ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และบุญกุศล ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตั้งอยู่ในทานศีลภาวนาจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยส่งผลดลบันดาล ประทานพรให้ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ครับกับผมกำนันกนกศักดิ์แตงใบ เป็นกำนันตำบลบางชะนีหมู่ที่สามนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดโคกมะตูมนะครับ ที่ได้นำสิ่งของมา ให้แก่ตำบลบางชะนีหมู่สามของเราเป็นครั้งที่สองแล้วครับฮะ แล้วรวมทั้งลูกศิษย์ด้วยที่ร่วมกันมาเอาเอาเอาถุงยังชีพมาให้เราเห็นความทุกข์สุขของ อ่าของลูกบ้านผมดีใจเป็นอย่างสูงเลยครับขอขอบพระคุณท่านหลวงพ่อมากและก็ทีมงาน และลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับขอขอบพระคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีชัยเชษฐ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานชมรมวัฒนธรรมวิทิตอรรถการ ชมรมนี้ซึ่งจัดตั้งโดยพระครูวิทิตอรรถการเจ้าคณะตำบลหนองไข่น้ำเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมเพื่อรวบรวมสุภาพสตรีในตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคเพื่อมาจัดทำ ร่วมจัดกิจกรรมต่างๆของวัดโคกมะตูมและก็ชุมชนใกล้เคียงโดยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่พระครูวิทิตอรรถการมีกิจกรรมทางด้านศาสนาทางชมรมเราก็จะมีส่วนช่วย ให้กิจกรรมนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำหน้าที่ภายในบริเวณวัดการ แสดงเพื่อเป็นการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมทำบุญให้กับวัดโคกมะตูมรวมทั้งกิจกรรมในชุมชนต่างๆไม่ว่าจะมีกิจกรรมส่วนใดที่พระครูวิทิตอรรถการเห็นว่ามีประโยชน์ก็จะแจ้งให้ทางชมรมวัฒนธรรมวิทิตอรรถการของพวกเราได้ไปร่วมกิจกรรมและก็ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนอื่นๆเสมอมาสิ่งที่เราได้รับจากการที่เราร่วมกิจกรรมในชมรมวัฒนธรรมวิทิตอรรถการนั้นแม้ว่าต่างคนต่างครอบครัวต่างสิ่งแวดล้อมต่างการศึกษาได้มาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันก็ทำให้ เราได้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความรักใคร่เปรียบเสมือนพี่น้องอย่างแท้จริงมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดตลอดระยะเวลาสามปีเต็มๆนั้นก็ทำให้เรามีความ รักใคร่สามัคคีแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นทำให้ กิจกรรมของชมรมเรายังดำเนินกิจกรรมตลอดมาแม้ว่า กิจกรรมที่หลากหลายแต่ก็ไม่ได้ทำให้สมาชิกชมรมเรานั้นหนีหายไปไหน ปัจจุบันสมาชิกชมรมเราทั้งหมดมีอยู่สี่สิบกว่าท่านด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมแล้วก็พนักงาน บริษัทภายในชุมชนนั้นก็มาเข้าร่วม กิจกรรม ด้วยกันเสมอนะคะ ดังนั้นอยากจะให้ชมรมหรือว่าชุมชนอื่นๆได้มีการจัดตั้งชมรมเหมือนที่พระครูวิทิตอรรถการได้จัดตั้งชมรมนี้ขึ้นเพื่อรวบรวมสุภาพสตรีที่ มีเวลาพอจะเข้ามาช่วย สังคมแล้วก็ยังได้ใช้เวลาว่างที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและก็ครอบครัวและก็ชุมชนก็อยากให้ชุมชนอื่นได้มีกิจกรรมสำหรับสุภาพสตรีให้ใช้เวลาว่างเราไม่จำกัดอายุขอให้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับชมรมของเราเราก็ยินดี ต้อนรับอยากจะให้มี สุภาพสตรีหมู่บ้านอื่นๆได้มาร่วมกิจกรรม อย่างนี้กับพวกเราตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีและพิธีเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาดหน้าตัก เก้าสิบเก้า นิ้ว ณ วัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เริ่มงาน สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมงาน สาม วัน วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ประกอบพิธีเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพเททองและสร้างวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ บริจาคผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาหนองแค ชื่อบัญชี วัดโคกมะตูม เลขที่บัญชี หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง เจ็ด
น่าเสียดายเหลือเกินค่ะที่เวลาสำหรับรายการนั้นสั้นนะคะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามในวันเสาร์หน้าเราก็จะพาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆพร้อมกับนำเสนอเรื่องราวของกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นตามวัดมาฝากเช่นเคยค่ะรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ